ตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนแบบ CBL ด้วยกระบวนการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์หรือผ่านกิจกรรม จากแผนภาพจะเห็นได้ว่าประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่ 1. Situation กิจกรรมหรือสื่อที่เป็นสถานการณ์จากข่าว เพลง ภาพ หรือคลิปจากหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ที่จะกระตุ้นความสนใจของนักศึกษา 2. Reflection การสะท้อน เกิดจากการตั้งคำถามของอาจารย์หรือนักศึกษา จากนั้นร่วมกันอภิปราย สะท้อนความเห็น แล้วนำเสนอ 3. New Knowledge ความรู้ใหม่ หัวข้อหรือเนื้อหาที่เตรียมไว้เพื่อสอนนักศึกษา 4. Application การนำไปใช้ เพื่อให้การได้รับความรู้ในหัวข้อหรือเนื้อหาที่เรียนนั้นเกิดประโยชน์ ดังนั้น การจัดการเรียนการสอนแบบ CBL ด้วยกระบวนการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์หรือผ่านกิจกรรม มีวิธีจัดการเรียนการสอนดังนี้ค่ะ 1. อาจารย์จะต้องกำหนด New Knowledge ให้ชัดเจน ก็คือเนื้อหาหรือหัวข้อที่จะสอนนักศึกษานั่นเอง 2. หา Situation ที่เกี่ยวข้องกับข้อ 1 ให้ชัดเจนเช่นกัน 3. ตั้งคำถามปลายเปิดเพื่อให้เกิดการสะท้อน 4. นำเสนอ New Knowledge หรือเนื้อหาที่เตรียมไว้จะสอนนักศึกษา และ 5. ให้ผู้เรียนได้สรุปการนำ New Knowledge เนื้อหาวิชาที่เราสอนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตได้